มาแล้วเจ้าสาวอยู่ด้านหลังตรงนี้ เจอไหมจะเจอไหม นี่ แบบว่ามันเล่นอยู่ตรงนี้ ถ้ามาคนเดียวนี่หลอนเลยนะ
ยูไม่กล้าเข้าหรอกเข้าไหม
เข้า แล้วมันเปิดเพลงว่าทำไมเนี่ย
ใช่
เฮ้ย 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 ประสบการณ์การนั่งเกรฮาวจากนิวยอร์กไปเพนซิลเวเนียฮะ นี่คือเกรฮาวนะฮะ เดินทางทั่วทั้งประเทศเลยนะฮะ สนุกสนานกันไป ถึงบ้านโกแล้วนะครับผม Family right here. Say hi everybody. นี่ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาว You know what? You're the เจ้าบ่าว Say เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว
Chill bow?
Yeah, that's the groom. เจ้าสาว
เจ้าสาว
โกนะฮะ เป็นน้องของป้านั่นเองนะครับผม เริ่มขุดรูปเก่าๆกันแล้วนะฮะ โตมาด้วยกันเลย เล่นมาด้วยกัน สมัยอยู่ลีโอแลนด์เซ็นทรัลบางนา
You know what? They could do that.
บรรยากาศคึกคักมากเพราะเป็นการรวมตัวญาติ รวมญาติมากเป็นไงป้า
ผมอยู่นี่ เมื่อกี้ไปเดินรอบบ้านมาในหมู่บ้านสวยงามมากอากาศดีใช่
เป็นไงบ้าง เดี๋ยวแบมต้องพาไปดูด้วย
อากาศดีต้นมัน foliage ด้วยต้นไม้เป็นสีสันสวยงาม
เปลี่ยนสีโอ้โหกำลังดี อากาศแบบแดด วันนี้แดดดี แล้วก็แบบลมเย็นๆ ใช่ป่ะฮะ perfect เลย
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วคุณจะชอบอเมริกา
<laughs> นี่ผู้ที่เนรมิตทุกอย่างมันในลาซานญ่าเอ่ยข้าวผัดเอ่ยนะฮะ เหมือนอยู่โรงแรมเลย โอ้โห สุดยอด
Enjoy. Awesome.
Yeah, loving it.
So happy everybody's here.
เนอะดีใจที่ทุกคนมา <laughs> พาดู basement รอบๆ แล้วเดี๋ยวเราจะทำ home tour บ้านหมามีด้วยนะ
On the mountain.
On the mountain อยู่บนเขา เดี๋ยวพาไปเดนเวอร์ แต่ตอนนี้เดี๋ยวพาดูบรรยากาศสบายๆ ที่ปกติถ้ามาที่อเมริกาตั้งแต่เด็กๆ เนี่ย ก็จะมาอยู่ที่นี่แหละ ใช่ไหมบางทีหมามีก็มาแจมด้วย มากับอาม่านะตอนที่อาม่ายังอยู่คิดถึงอาม่านะครับ นี่ก็เป็นส่วนของ basement นะครับ ก็นั่งดูหนังกันได้นะฮะ เคยเล่น pool ตรงนี้ด้วย <laughs> นานมาแล้วนะ ก็ยังอยู่เลย เดี๋ยวไว้ต้องมีโอกาสมาเล่นด้วย แล้วก็โซนออกกำลังกาย ครอบครัวนี้เขาฟิตมากครับนี่ ออกกำลังกายกันสนุกสนาน แล้วก็มีโต๊ะปิงปองนี่เป็นโต๊ะวางของละ นี่กำลังคุยเรื่องงานแต่งอยู่ว่าที่ไทยเนี่ยนะเจ้าบ่าวจะเป็นคน take care เรื่องงานแต่งใช่ไหมแต่ว่าที่นี่อ่ะ วัฒนธรรมของอเมริกันก็คือบ้านเจ้าสาวจะเป็นคน take care เรื่องงานแต่ง แต่ว่ามันจะมีวันหนึ่งก่อนงานแต่งคือ rehearsal dinner ซึ่งก็คือจะเป็นฝ่ายชายที่เป็นคน take care เป็นเหมือนการซักซ้อมอะไรเงี้ยแล้วมากินข้าวกัน แต่วันจริงอ่ะเจ้าสาวจะเป็นคน take care ส่วนใหญ่ เป็นวัฒนธรรม เดี๋ยวพาดูวันจริงบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงอบอุ่นน่ารักแน่นอน เจ้าสาวกำลังจะต้องไปทำเล็บแล้วนะ Before and after. So this is before. นี่เดี๋ยวจะไปทำเล็บ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอวดใหม่ เห็นคันนี้ไหมฮะ ไอ้หมอนี่ทำนะฮะ
Hey,
<laughs> เป็นคนประกอบทั้งคันนี้อ่ะ โอ้โห for what, a year?
A year.
1 ปี นี่เป็น replica เป็นแบบเป็นตัวคล้ายกับตัว vintage ตัว Shelby Cobra ในปี it was what 19
68.
1968แต่นี่เป็นตัวแบบตัวคล้ายตัวเหมือนโอ้โหไม่ง่ายนะ ประกอบรถอ่ะแอรอนเดินเล่นกันหน่อย
เดินเล่นกันหน่อย
แปลว่า let's go on a stroll นี่หน้าบ้านนะฮะ พามาดูหน้าบ้าน นี่หน้า นี่คือหน้าบ้านค่ะ
นี่คือนาบังกะ
นี่คือหน้าบ้านค่ะ โอ้ย มานี่ตั้งแต่แบบ เด็กๆแล้วนะ ประมาณแบบเกรด 5 อะไรเงี้ยฮะ มาครั้งแรกแล้วก็มาเรื่อยๆ ทุกปี summer yeah flowers เคยมาแบบว่าขุด <laughs> ปลูกต้นไม้ตรงนี้ด้วยช่วยโกนะครับแหมเข็ดเลยล่าสุดที่มานะฮะ10 ปีไม่มาอีกละ <laughs> ล้อเล่นไม่ได้มีโอกาสมา แต่ดีใจที่ได้กลับมาก็เดี๋ยวไปเดินเล่นในหมู่บ้านกันหน่อย พามาเดินดูหลังบ้านตรงนี้นะครับ ก็เดินมาประมาณแบบโลนึงอะไรอย่างเงี้ย พามาดู เป็นวัวที่แบบเป็นโอริโอเลยอะน่าสนใจมาก หัวกับท้ายเป็นดำตรงกลางเป็นขาว <laughs> อากาศดีไหม ใช่ แล้วเป็นโอริโอจริงๆอ่ะแม่
โอ้เย่เย่
เป็นโอริโอจริงๆอ่ะ
สวยมากตรงนี้
เออ
I think it's more like panda.
แพนด้า
More like just more like panda. มันมีแพนด้าเลยขาวดำ
หม้อใหญ่ๆนะฮะอ๋อ How's the homemade spaghetti? อร่อย อร่อยไหม
อร่อยมากมาก
อ๋อ Still got it, huh? What about you, Nina? อร่อยมากๆ right? Is it? อร่อยมากๆ <laughs> Good job. พามาดูกิจกรรมยามดึกนะฮะ หลังจากกินข้าวเย็นก็เมื่อกี้ออกไปซื้อช็อกโกแลตซื้อมัชเมลโล่เพิ่มเติมเพื่อที่จะแบบทำ s'mores อากาศดีมากข้างนอกนะฮะ แล้วก็ชิลกับกลิ่นของแบบไฟหอมๆตอนนี้นะฮะย้ายเมืองมาที่เพนซิลเวเนียครับผมซึ่งจะให้ดูความแตกต่างระหว่างนิวยอร์กกับเพนซิลเวเนียที่นิวยอร์กเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเข้มงวดกว่า ซึ่งก็คือถ้าอยู่ใน indoor เนี่ยจะต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับแต่ว่าพอมาที่เมืองอื่นๆเนี่ยมันก็มีมาตรการที่แตกต่างกันไป อย่างที่เพนซิลเวเนียที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็เขียนชัดเลยที่หน้าประตูก่อนเข้านะฮะว่าถ้าเราฉีดวัคซีนครบเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่แมสนะฮะด้านในก็จะเห็นอยู่นะฮะว่าก็จะมีคนที่ใส่แมสบ้าง ไม่ใส่แมสบ้าง แล้วแต่เลยเนี่ยเห็นไหมก็จะมีกลุ่มคนที่ใส่แมสไม่ใส่แมสแล้วแต่เลย แล้วแต่เขาเลยเนี่ยเห็นไหมให้ดูความแตกต่างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นห้างใหญ่สำหรับแถวนี้อยู่เหมือนกัน ก็เดินเล่นดูบรรยากาศครับวิธีทำให้หลานรักนะฮะ บอกเข้าร้านขนมบอกตักเลย เราก็ได้ของเรามาด้วยกามิเอะน่ากินมาก Having a good time, Nina? <laughs> นี่มาซื้อให้อลิซ่าดีกว่า พอดีไปเจออันนี้ น่ารักดี แล้วมันสามารถเขียนได้ด้วยกำลังให้เขาเขียนอยู่นะฮะ
Oh, I got this for you.
Oh, that's cute.
<laughs>
S'mores. That's so cute. That's a great memory. Mr. and Mrs. S'mores. <laughs> We'll always remember that.
Yep. <laughs> มาถึงแล้วเป็น rehearsal dinner นะครับเป็น country club ครับ ชื่อว่า Downing Town Country Club อากาศเป็นไงครับแม่ หนาวมากเหรอ
หนาวมาก
ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะ มันเป็นประเพณีของที่นี่แหละที่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ วันหนึ่งก่อนวันแต่งเนี่ยก็จะต้องมีเหมือนวันซักซ้อม คำว่า rehearsal ก็คือการซักซ้อมนะฮะ rehearsal dinner ก็คือซ้อมแล้วก็มากินข้าวกัน ก็เพื่อเป็นข้ออ้างในการให้คนมาแล้วก็ได้มาสังสรรค์เจอกันหนึ่งครั้งก่อนที่จะเป็นวันจริงนะฮะ
แล้วมันเป็นประเพณีของการที่พ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย จะต้องมา get together มาคุยกันมาเจอกัน มา get to know each other ก่อนวันจริง
เดี๋ยวดูซิว่าเราจะแต่งตัวเวอร์กันเกินไปหรือเปล่า เพราะเขาก็คุยกันอยู่ว่า เอ๊ะคุณจะต้องแต่งตัวยังไง มีสูทไหมไม่มีสูทสบายๆอะไรเงี้ย กำลังซ้อมกันอยู่นะฮะ นี่คือ bridesmaid groomsmen นะฮะ ที่เดินมาแล้วเราก็จะมาอยู่ด้านข้างแบบนี้ ซ้ายขวา แล้วก็เจ้าบ่าวยืนอยู่ตรงนี้แล้ว เพื่อที่จะรอเจ้าสาวเนี่ยเดินลงมากับ คุณพ่อนะฮะ ก็คือ Uncle Kevin นั่นเอง มาแล้วเจ้าสาวอยู่ด้านหลังตรงนี้ มากับ Uncle Kevin นะฮะ อยู่ตรงนี้แล้ว นี่แหละ moment ที่แบบพิเศษที่สุดเลย เจ้าบ่าวรออยู่ตรงด้านหน้า แล้วก็เจ้าสาวเดินมาแบบนี้นะฮะ แล้วดูดิบรรยากาศเย็นๆ สบายๆ outdoor นะฮะ ชิลสุดๆ เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าเราแต่งตัวกันเวอร์มากเลยนะฮะ
<laughs> คนอื่นก็แต่งเสื้อยืดกางเกงยีนมาสบายสบาย
ขนาดเจ้าบ่าวนะ
ไม่รู้อะ คือเราก็ให้เกียรติคู่บ่าวสาวแหละเพราะว่าถ้าสังเกตในคลิปนะจะเห็นคนอื่นเขาเสื้อแจ็คเก็ต
แต่ก็ มันคือการให้เกียรติ
ขนกางเกงยีนเสื้อทับมานี่ใส่สูทมาอยู่คนเดียวสองคน
เอาจริงๆคืออเมริกันเขาก็สบายๆของเขาแหละถูกป่ะแต่เราก็อันนี้มัน
เราก็ไม่รู้ธรรมเนียมไงเราไม่รู้ธรรมเนียม
เราก็ไม่รู้ธรรมเนียมใช่
แล้วก็
แต่แต่งเวอร์ไว้ดีกว่าแต่ง drop นะเอาจริงๆแล้วดีกว่าแต่งเรามาชิลแล้วเขาใส่สูทกันหมดเลยอ่ะถูกป่ะ
เวอร์ไปเวอร์ไว้ก่อน เออ
ครับ
หวังว่าเช่นนั้นนะครับ
มาได้เวลาหลังจากที่ไปซ้อมแล้วก็ มากินข้าวนะฮะนี่คือบรรยากาศของการกินข้าวที่rehearsal dinner นะฮะเมาแล้วเยิ้มแล้วเมาแล้ว เช้าวันจริงแล้วโอเคกำลังเตรียมตัวกันอยู่ป้ามีป่วยเล็กน้อยป้าเป็นไงพร้อมไหม คืองงกับการแบบว่าแต่งตัวว่ามันจะต้องหนาหรือต้องบางหรืออะไรคือมันท้าทายมากเพราะว่าแต่ละวันไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละเวลาของช่วงวันก็ไม่เหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยเมื่อวานเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าเราแต่งตัวกันไปเวอร์หน่อยนะฮะจำไว้อเมริกันสบายสบาย สบายสบายนะฮะวันนี้ก็เลยกะจะใส่แบบว่าเป็นโอเวอร์โค้ทไปแค่นั้นจบๆนะฮะไม่ได้วันนี้มันสำคัญนะฮะเห็นแม่ออกไปแวบดูตรงที่ลิฟต์แล้วว่าแบบเฮ้ยเขาแต่งตัวกันตัดเต็มอยู่เพราะวันนี้มันวันจริงไงก็เลยอะ dress up นะฮะโอเค เจอไหม จะเจอไหม นี่ แบบว่ามันเล่นอยู่ตรงนี้ เนี่ยแหละ ดีนะมันอยู่ข้างหลังอะแบบว่ามัน drop ไว้แถวนี้ด้วยแหละ แล้วไม่ได้เอาเข้าไป โอ้ยไม่มีว่ะ เปิดได้เฉยเลยอะถ้ามาคนเดียวนี่หลอนเลยนะ
ยูไม่กล้าเข้าหรอก เข้าไหม
เข้า จัดงานใหม่แล้วเหรอ เขาจัดงานใหม่เรียบร้อยแล้วว่า ที่เราปาร์ตี้กันเมื่อกี้ แล้วมันเปิดเพลงว่าทำไมเนี่ย
ใช่
ยังไม่ล้มเลิก หาไม่เจอ มางานตรงนี้ เฮ้ย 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 ใช่ ใช่นี่หว่า ใช่นี่หว่า มันเป็นไปไม่ได้เว้ย มันเป็นไปไม่ได้ Thank you, this is fucking teamwork, man. คือเดินมาแล้วคิดในใจว่ามันบางทีการของหายมันนิดเดียวเนอะ <laughs> มันตลกมากเว้ย
คือแบมอะพูดประโยคว่า
เรากำลังเดินออกมาจากตรงนั้น แล้วเจจี้บอกแน่ใจใช่ไหมว่าลืมไว้ตรงนั้น
เออ
เพราะว่าแบมบอกเก็บของไว้แล้วจากตรงนี้ไม่มีทางเจอ
อืม
แล้วเดินมาแล้วก็คิดในใจว่าบางทีมันเหมือนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเรียกเราคือจริงๆนะเว้ยคิดอยู่ว่ามันอยู่ตรงเนี้ยแต่เราไม่เห็นมันไงแล้ว
แบมพูดด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงดินนะคิดดูสิมันอยู่ตรงดินแล้วเราเดินผ่านมันไปอ่ะ
มันอยู่ตรงดิน แล้วเรากำลังเดินผ่านอ
ดินเนี่ย
ีดินเนี้ยเพื่อเดินไปนั่นน่ะ
เออ
แล้ว you ก็หันไปมองใช่ปะ
ใช่
ไม่สมมุติเอาจริงถ้าแบบไม่พูดอ่ะ you
อาจจะไม่หันไปมองก็ได้นึกออกปะเออ
อาจจะไม่ได้หันไปมองอ่ะ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้
แล้วมันคือซีนไหนรู้ปะมันคือซีนคลิปเปิดของยูที่เรามาทำกันตรงนี้ซิปคลิปเปิด
แล้ว แล้วแบบวางไว้เลยเหรอ
slow-mo ไม่รู้อาจจะเป็นอย่างนั้นไง
ใช่
เพราะมันมีซีนเดียวที่เราเดินมาตรงนี้กันเว้ยคือคลิปเปิดมันคือ
ใช่ ใช่ เออเนี่ยมันอยู่ตรงดินแล้วก็เรียกเราอยู่อ่ะ แล้วมันเรียกจริงๆอ่ะ
ใช่
Thank God.
ใช่
<laughs>